โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นโหมดอ่าสัมผัสประสบการณ์ Grand Champions League กันนะครับ ก็ตอนนี้ทั้ง stage Preview กับ stage Grand ก็ได้เปิด stage ใหม่แล้วนะครับ อย่างถ้า stage Preview ตอนนี้ก็เปิด stage สี่นะครับ ส่วน stage Grand นะครับอ่าเปิด chapter สามนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นในส่วนของ stage Preview กันก่อนนะครับ ซึ่ง <coughs> แต่ละ stage เนี่ยก็อย่าง stage Preview กับ stage Grand ก็ทั้งหมดรวมกันเนี่ยเป็น หกสิบ ดาวนะครับ ก็คือจะครบตรงนี้พอดีเลยที่เป็นภารกิจอะฮะ ซึ่งถ้าครบ หกสิบ ดาวเนี่ยก็จะได้ตัวฉายานะครับ ซึ่งฉายาที่ได้เนี่ยก็คือคุกกี้พลังเร้นลับนะครับ หรือบางส่วนก็จะได้รับจากอ่าโบนัสนะครับที่เป็นโมนอ่าโบนัสดาวนะครับ ประมาณนี้ อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวก็เราไปเล่นกันเลยเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มจาก stage Preview กันก่อนนะฮะ ต่อไปก็เป็นตัวอ่า chapter สี่ ภารกิจหลักก็จะมีเก็บเยลลี่ลูกแก้ววิบวับนะครับสามสิบอันนะครับ แล้วก็เก็บเยลลี่ทั้งหมดนะฮะสองพันหกร้อยอันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เอามากระลองนี่แหละฮะ ส่วนสมบัติก็ <coughs> เอาผู้เหรียญไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงผมขอเป็น เอาลูกตุ้มแมกมาแล้วกันนะ อ่ะ ลุยกันเลยฮะ นี่ฮะ ตัวลูกแก้วที่ต้องเก็บนะฮะ มันก็คือลูกแก้วเดียวกับไอ้นี่เนาะ ที่ว่าถ้าเก็บปุ๊บ <coughs> จะทำให้ด่านสว่าง จากที่แบบด่านมืดๆอะฮะ ก็คือจะเพิ่มความสว่างให้เรา ก็คืออันเดียวกันต้องเก็บทั้งหมด อ่า สามสิบอันนะฮะ สามสิบชิ้น เป็นด่านจาก <coughs> Breakout อี พี หลักเลยฮะ โอเค ครบแล้วฮะ ทั้งหมด อ่า สามดาวนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปไปเล่นตัว อีก stage หนึ่งนะฮะ ก็คือ stage Grand นะฮะ อ๋อ มี mission ดาว อ่ะ ตอนนี้ก็เก็บเก็บครบ ยี่สิบ ดาวนะครับ ก็จะได้ตัว อ่า ตังสามแสนนะฮะ เมื่อกี้ อ่ะ ต่อไป stage Grand นะฮะ stage Grand ใน chapter สามนะฮะ อ่ะ ก็จะมีภารกิจเก็บเยลลี่ดาวยักษ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า อัน แล้วก็ กระโดดรวม สองร้อยห้าสิบ ครั้ง ก็คือหมายความว่าต้องเน้นกระโดดด้วยฮะ ในด่านนี้ ด่านนี้น่าจะดึงมาจากตัว แกรนด์แชมเปี้ยนลีกเลยอะฮะ ก็ใช้เซตตามแกรนด์แชมเปี้ยนลีกก็ได้นะ เนี่ยฮะ ใช้เซตตามแกรนด์แชมเปี้ยนลีกเลย สมบัติก็เหมือนเปียบเลยฮะ สามชิ้น แต่ในด่านเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่าผมเคยเล่น อ่า เคยเล่นอยู่อะฮะ ไม่กี่วัน ด่านจะค่อนข้างยากนิดนึง อ่ะ เหมือนเดิมนะ เปิดมาก็ ทำภารกิจนะฮะ อ่ะ ก็จะมีเยลลี่ดาวยักษ์นะฮะ เนี่ยฮะ เหมือน <coughs> เหมือนในแกรนด์แชมเปี้ยนลีกเลยฮะ ในด่านของ ราวสามนะฮะ โอเคผ่านสองฮะ อ้าว ผ่านหมดแล้วฮะ โอเค ตอนแรกพี่คิดว่าผมจะไม่ผ่านซะแล้วฮะ เพราะด่านนี้จะค่อนข้างยากนะฮะ โอเค อ่ะ ก็เล่นครบไปแล้วนะครับ ทั้ง stage Grand นะครับ กับ stage preview นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนาะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่นส่วนของ chapter ต่อไปอย่าง stage Grand ก็เป็นคิวของ stage สี่นะครับ แล้วก็ stage preview เนี่ยก็จะเป็น อ่า stage ห้านะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ